สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาล้มตะเข็บคู่ให้ดูนะคะ การห่อข้างคู่นะคะ เสื้อเชิ้ตนะคะอันนี้ เอาชิ้นหน้าห่อชิ้นหลังนะคะ เราตั้งหน้าถูกไว้นะคะ เพราะว่าเราจะเอาคู่ข้างนอกนะคะ เพื่อนๆพอเราเย็บฝั่งนี้เสร็จนะคะ เราก็ไปเย็บอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เรามาล้มนะคะ อันนี้ล้มริมๆนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ <laughs> ที่ว่าถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้แบบถ้าจะเอาเย็บตั้งตัวนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆเบื่อไม่ ไม่อยากดูแน่ๆเลยค่ะ เพราะมันหลายขั้นตอนมากนะคะ อันนี้เอาเฉพาะขั้นตอนที่ว่าเออพอจะรู้ว่าเออการออกกลางคู่ยังไงนะคะ คือเราไม่ต้องเอาไปโพ้งจากโพ้งอะค่ะ อันนี้ล้มเสร็จแล้วนะคะคู่นอกนะคะ เพื่อนๆเราล้มเสร็จก็มาถึงนี้เย็บใจเสื้อเชิ้ตนะคะ เดี๋ยวเราเย็บริมๆนะคะ เพื่อนๆ ริมเล็กๆนะคะ ใจเสื้อเชิ้ตแล้วก็รีดนะคะ อันนี้ อันนี้เขาตัดมาให้เป็นชิ้นนะคะ เพื่อนๆ แล้วเรามาประกอบเองนะคะ อันนี้เย็บอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆ เย็บรีดแล้วก็ฉุดกระดุมให้เขานะคะ ที่เป็นจ๊อกสีขาวนะคะ ฉุดรางกระดุมให้เขา แล้วก็พี่เขาที่เป็นคนตัดอานแล้วส่งงานมานะคะ ก็จะเป็นคนเซ็กรางและติดกระดุมเองนะคะ อันนี้ส่งใบฝาปิดนะคะ มีที่เสียบปากกาค่ะ มีอินตนูด้วยนะคะ อันนี้ปกเชิ้ตนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีนะคะ ฝากช่องเล็กๆนี้ด้วยนะคะ